สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็มาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะ ในหมวดหัวข้อที่ 3 นะ ความรักของคุณและความรู้สึกของเขา มาดูสถานการณ์ความรู้สึกของคนรักนะ ว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะ เห็นเงียบไปหรือว่าเราไม่สามารถเดาทิศทางเขาได้ว่าเขาคิดอะไรยังไงจะทำอะไร แม้กระทั่งคนที่ ปิ๊งใครสักคนเนี่ยหรือกำลังคุยกับใครสักคนเนี่ยนะมาดูความรู้สึกเขาว่า เขามีใจกับเราไหมเขาคิดอะไรยังไงกับเรา เราก็จะมาดูในคลิปหัวข้อที่3นะคะ สำหรับในทีนี้เราจะมาดูชาวราศีสิงห์นะ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16สิงหาคมถึง15กันยายน ราศีนี้จะเป็นธาตุไฟนะคะ ลัคนาราศีดูได้นะแม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอน แต่เกิดอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมคุณยึดชาวสิงห์ได้เลยนะคะสำหรับMAYU799ไม่ต้องซีเรียสกับการดูนะดูเป็นแนวทางไปนะคะ นะคอยตั้งรับกับมัน ว่าเขารู้คิดอะไรยังไงกับเราเนี่ยนะ จะได้ทำให้ถูกใจเขา นะคะ เป็นการทำนายตั้งแต่คุณเปิดดูช่วงไหนคุณเช็คได้เลยนะไปจนถึงประมาณเดือนมีนาคม หลังจากนั้นเราจะมีการทำนายให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสถานการณ์ความรู้สึกของคนรัก นะ ช่วงนี้ชาวสิงห์อาจจะเป็น ในความรักนี่อาจจะเป็นในลักษณะของ นะรักใครในจริงจังนะชาวสิงห์นี่บอกเลย บางทีปัญหาของตัวเองเนี่ยก็เก็บไว้ ยอมที่จะเป็นฝ่ายเจ็บในบางท่านนะยอมที่จะเป็นฝ่ายเจ็บแต่จริงๆแล้วชาวสิงห์นี่มีความอดทนอดกลั้นมาก นะถึงแม้ว่าจะไม่พอใจอะไรยังไงก็ตาม นะมีความสม่ำเสมอกับคนรัก ตลอดนะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะไม่พอใจหรืองอนหรือโกรธ หรือมีความลำบากใจหลายๆเรื่องอะ อารมณ์ไม่ค่อยดีนะบอกได้เลยชาวสิงห์ จะมาให้โรแมนติก กับคนรักในช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามัน น้อยอะนะมันเป็น ในลักษณะที่มองไปในลักษณะที่เป็นเรื่องราวที่ สิ่งดีๆที่ฉันทำให้เธอแต่เธอทำอะไรให้ฉันบ้างนะประมาณนั้น และบางท่านอาจจะคิดว่าคราวนี้เขาจะให้อะไรฉัน ฉันจะได้อะไรจากเขาเนาะใน วันที่ดีๆที่จะเข้ามาถึงนะ แต่การ ถึงแม้จะเกิดปัญหาหรือว่าความลำบากใจนะแต่ชาวสิงห์ก็ไม่ยอมปล่อยคนรักไปง่ายๆหรอกนะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะ ความรู้สึกของเขาเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นยังไงก็ตามเขาก็ยังรักชาวสิงห์อยู่นะบอกได้เลย คือ มันอาจจะ ในบางท่านนะอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบ มันไม่ได้มากไปกว่านี้แล้วมันก็ไม่ได้น้อยลง ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวอึดอัดใจกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่แหละทำให้ชาวสิงห์เนี่ยลำบากใจเหมือนกันเขาแบกปัญหาไว้เยอะนะ ในสถานการณ์ที่จิตใจโลเลหรือมีความรักเข้ามาใหม่เนี่ย นะคะ โดยเฉพาะคนที่คบกันเนี่ยนะ ต้องประคับประคองให้ดีๆ นะมันรู้สึกว่ามันหวั่นไหวในบางเรื่องบางราว แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตอยู่นะสำหรับคนที่คบกันนะ ยังไงเขาก็อยากจะ ให้ของขวัญของฝากเลยนะสำหรับความรู้สึกของคนรักชาวสิงห์เนี่ย มีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่นะมีอะไรในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดอยู่นะคะ นะคะ หรือบางท่านมีปัญหากันก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดจากัน มาปรับความเข้าใจกัน นะ มาประนีประนอมมาขอคืนดีบางท่านถึงขั้นที่ พบกับ มันเป็นพรหมลิขิตให้ย้อนกลับมาเจอคนรักเก่าหรือแฟนเก่าเนี่ยนะหรือคนเดิมๆที่คุณเคยคุยไปแล้วเนี่ยกลับมาพูดคุยกันอีกเนี่ย นะแต่ช่วงนี้ชาวสิงห์ต้องระมัดระวังแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆขอให้มีสติสติสติ <laughs> นั่นเป็นอย่างนั้นนะชาวสิงห์ คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ยมักจะหนักหน่อยนะคะก็คือปัญหามีปากเสียงทะเลาะกันหรือแยกกันอยู่ก็มีนะ ความลำบากที่มันเจอด้วยกันเนี่ย หรือเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหรือผลประโยชน์หรือความรับผิดชอบครอบครัวนี่แหละ นะคะสำหรับชาวสิงห์เนี่ย ไม่พอใจบางทีเกิดการไม่พอใจในสิ่งที่ทำร่วมกันมา หรือผลประโยชน์ที่จะได้ร่วมกันมาหรือความรับผิดชอบครอบครัวเนี่ย หรือการประหยัดอดออมหรือการไม่ใส่ใจเขาเท่าไหร่เนี่ย นะเขาอดทนกับชาวสิงห์มากไม่น้อยเลย นะคนรักเนี่ย นะ ในบางท่านอาจจะคิดว่าโอ้มันคงจะผ่านพ้นไปมันคงเป็นวิบากกรรม เข้ามาเขาก็มีความอดทนสูงมาก กับปัญหาต่างๆกับสิ่งที่จะต้องยอมรับกับอารมณ์ของชาวสิงห์ นะคะช่วงนี้ขี้หงุดหงิดพานทะเลาะกัน แต่พอทะเลาะกันก็พูดจาดีนะแล้วก็ปรับความเข้าใจกันในบางท่านก็ยังนึกถึงครอบครัวยังนึกถึงผลประโยชน์นึกถึงธุรกิจที่ทำร่วมกันอยู่มันก็เลยต้องอดทน นะคะ พยายามที่จะเริ่มต้นอะไรที่ต่อกันนะเพื่อไม่ให้เกิดสถานการณ์อันเลวร้ายไปมากกว่านี้ โดยเฉพาะคนที่อาจจะเป็น มีแฟนเป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะที่เป็นม่ายด้วยนะแล้วก็คนที่เป็นม่ายมาคบกันแต่งงานอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ อาจจะมีเรื่องราวทำให้ระหองระแหงกัน นะคะมีปากมีเสียง เนี่ย แต่ก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะแยกกันอยู่สักระยะหนึ่ง ยังไม่ถึงขั้นที่จะตัดขาดจากกันเพราะว่าความรู้สึกดีๆยังมีให้แก่กันอยู่ พอมีปัญหาปุ๊บก็นึกถึงสิ่งดีๆที่สร้างร่วมกันมา ก็มาปรับความเข้าใจกันใจเย็นลงนะคะชาวสิงห์ในช่วงนี้ นะคะมันเป็นช่วงระยะนี้ไปนะ อย่างไรก็ตามนะยังมีความรู้สึกเอื้ออาทรต่อกันอยู่นะถึงแม้จะไม่พอใจอ่ะ นะลำบากใจปัญหาแบกไว้เนี่ยคนที่มีครอบครัวเนี่ย ทะเลาะกันอย่างหนักนะในบางคู่ นะต้องมีสตินะคะ นะ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังนะมีความรู้สึกยังดีอยู่นะอดทน ที่จะอยู่ร่วมกันอดทนเพื่อมีผลประโยชน์ร่วมกันอดทนเพื่อที่จะประคับประคองครอบครัวนะคะ สถานการณ์ของคนที่มีสถานการณ์ของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ย บอกได้เลยช่วงนี้คุณอาจจะ มีความรู้สึกว่า เหนื่อย ไม่พอใจงอนในลักษณะที่มีบุคคลอื่นเข้ามา หรือคนรักรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมจิตใจโลเล นะคะ มันขาดการเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แต่คุณสามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้นะ มันเหมือนกับเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันอยู่แต่มันเป็นช่วงของ สถานการณ์ที่ วิบากกรรมสำหรับคนรักก็ได้นะเข้ามาทำให้ เขามีความรู้สึกว่ามันปัญหาเขาเยอะ นะปัญหาเขาเยอะขาดการเอาใจใส่เท่าที่ควร นะคะ แล้วอาจจะมี บุคคลอื่นเข้ามา หรือการรับสภาพ อารมณ์ นะก็คือการปรับ ยอมรับกับ ลักษณะนิสัยหรืออารมณ์ของชาวสิงห์ในช่วงนี้ นะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาแบกปัญหาไว้หนักอึ้งเหมือนกันนะคนรัก แต่อย่างไรก็ตามนะเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆยังรักอยู่ว่างั้นเถอะ นะยังอดทนในรู้ว่าคุณเป็นอย่างนี้เขาก็อดทนที่จะอยู่ อดทนที่จะรักมันเหมือนกับเป็น เนื้อคู่กันก็ได้ในบางคู่นะเนี่ยมันได้ไพ่ที่ดีเกิดขึ้นก็คือ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นที่ดีต่อกันเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันนะคะ ถึงแม้ว่าชาวสิงห์ช่วงนี้อาจจะไม่พอใจในบางสิ่งบางอย่าง นะ เพราะฉะนั้นควบคุมสติอารมณ์ให้ดีๆนะ ใจเย็นๆนะชาวสิงห์เนี่ย ในบางท่านอาจจะมีแฟนไกลนะ อาจจะมีการแบบไม่พอใจในสถานที่แฟนมีการเดินทางไกลหรืออยู่ห่างไกลกันนี่แหละ เหน็ดเหนื่อยกับการต่อสู้กับอาจจะมีคู่แข่งเข้ามาก็ได้ นะคะทำให้มีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่ แต่พอมีปัญหาปุ๊บ ความรู้สึกของเขาที่ดีๆยังมีกับคุณอยู่นะเขายังคิดอยากจะ ปรับความเข้าใจอยากจะง้องอนอยากจะคืนดีอยู่ในกรณีที่มีปัญหากันนะ ถึงตอนนี้ก็เถอะเขาอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญของฝาก นะคะ หรือการกลับมาง้องอนกันมาคืนดีกัน เนี่ย สำหรับคนที่มีปัญหาหรือ เป็นในลักษณะที่แบบ มีเรื่องราวทำให้คุณ เซอร์ไพรส์อ่ะนะเซอร์ไพรส์ในลักษณะที่แบบ มีสิ่งที่อาจจะแกล้งทำเป็นเหมือนไม่สนใจแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะ มี สิ่งดีๆที่จะมอบให้กับคุณอยู่ นะหรือการอยากของอนง้อขอคืนดีขอแต่งงาน ประมาณนั้นนะประมาณนั้นก็ได้นะสำหรับชาวสิงห์ นะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะอะไรประมาณนี้ในบางท่านนะ อาจจะ มีโอกาสกลับไปปรับความเข้าใจกัน นะ ชาวสิงห์เองก็เถอะก็ยังรักแล้วก็ยังนึกถึงอดีตที่ผ่านมาที่มีสิ่งดีๆ ที่เคยคุยกันมีกิจกรรมดีๆร่วมกันไปไหนมาไหนหรือว่า ในความดีของเขานะมันก็ไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้อยู่แล้วพอห่างกันปุ๊บก็นึกถึงคิดถึงนะ ใจโลเลก็นะกับบุคคลอื่นเข้ามาเนี่ย นะทำให้ชาวสิงห์อาจจะไม่พอใจ หรือเขาไม่พอใจ นะคะ ถึงจะไม่พอใจซึ่งกันและกันก็ตาม แต่ก็ยังคิดถึงยังมีอะไรที่ยัง อยากจะเริ่มต้นที่ดีต่อกันยังอยากจะขอแต่งงานอยากจะเปิดตัว เป็นอย่างนั้นหรือมีโอกาสที่จะเดินทางมา ประมาณนั้นนะคนรักนะของชาวสิงห์ นะคะ นี้มาดูคนโสดเนี่ย คนโสดนี่มองมาหาคนไกลตัวนะคุยกับคนไกลตัว นะคนใกล้ๆมักจะมองไม่เห็นคุณค่ามองคนที่อยู่ไกลๆตัวมันเลยทำให้เหนื่อยหน่อยในการที่จะพูดคุยนะคะสำหรับชาวสิงห์ นะ แต่คนที่เข้ามาคุยเนี่ยนะอาจจะมีใจกับคุณบ้างนะยังมีใจชอบอยู่ แต่ชาวสิงห์ก็คุยกันไปได้เรื่อยๆนะ สบายๆอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจก็ ไม่อยากคุยไปเลยก็มีชาวสิงห์เนี่ย แต่บางท่านอาจมีโอกาสกลับมาพูดจากันกับเพื่อนเก่าแฟนเก่าแม้กระทั่งคนรักเก่า แยกให้ออกนะแฟนเก่าก็คือคนที่เคยอยู่ร่วมกันมาแล้วคนรักเก่าก็คือคนที่เคยคุยกันจีบกันเป็นแฟนกัน นะคะ นะคะ เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกัน นะคะ แต่การพูดคุยครั้งนี้ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย แต่อย่างไรชาวสิงห์ก็มองไว้แล้วคนนี้นะ ฉันจะ นะ จองไว้แล้วคนนี้แหละฉันพอใจฉันจะคุยกับเขาอ่ะ เป็นอย่างนั้นนะคะเขาก็มีความรู้สึกพอใจอยู่นะ มีโอกาสเริ่มต้นพูดคุยกันมีโอกาสพัฒนาอยู่นะบางท่านอาจจะมาจากทางไกล นะคะหรือเป็นชาวต่างชาติ นะคะ แต่ว่าใจเย็นๆในการพูดคุยนะชาวสิงห์อ่ะ อย่าใจร้อนขอให้ค่อยเป็นค่อยไป เขาจะเป็นคนที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคุณสามารถที่จะได้ใจเขานะถ้าควบคุมอารมณ์สติให้ดี นะเขาถือว่า มันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตที่ลิขิตให้คุณมาคุยกับเขาเขามองอย่างนั้นนะเขามีใจชอบอยู่นะคะแต่ขอคุยไปอย่างช้าๆก่อนขอดูไปก่อนเนี่ยนะคะ สามารถได้ใจคุณ คือ หมายความว่าคุณอาจจะชอบเขานะเพราะเขาก็มีใจชอบคุณอยู่ต่อไปคุยกันไปเนี่ย เขาจะได้ใจคุณ ทั้งสองคนนั่นแหละได้ใจซึ่งกันและกันแต่ต้องใจเย็นๆนะคะ มีโอกาสเริ่มต้นที่ดีอยู่นะคะสำหรับ ความรักของคุณและความรู้สึกของเขานะสรุปให้หน่อยนะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจ บางท่านอาจจะงง สรุป คนที่มีปัญหาหรือคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันก็ตาม หรือคนที่แต่งงานมีครอบครัวเนี่ยถึงแม้จะมีปัญหากันก็ตาม นะ เขาก็ยังอดทนเพื่อคุณ นะเขายังรัก แล้วก็ยังไม่ได้จืดจางไปเลยกับความรู้สึกที่รักนะอยากเริ่มต้นอะไรที่ดีอยู่ นะคะโดยเฉพาะคนที่คบกันเนี่ย นะคะ พยายามเข้าอกเข้าใจกันมากๆหน่อยมีโอกาสที่จะได้เปิดตัวหรือมีโอกาสที่จะเดินทางมาหาหรือพบปะกันสำหรับคนที่อยู่ไกลกัน ขอให้มีความมั่นคงในเรื่องความรัก นะเขายังมีคุณอยู่ นะถึงแม้จะโกรธกันหรือมีปัญหากันก็สามารถที่จะ มาง้องอนเขาอยากง้ออยู่นะเขาอยากปรับความเข้าใจอยู่ นะ อยากให้คุณเข้าใจในตัวเขาอยู่นะคนรักของชาวสิงห์ พอเขามาพูดหน่อยก็ใจอ่อนเหมือนกันนะ ถึงจะร้ายแต่ร้ายใจก็ดีอยู่นะคะชาวสิงห์เนี่ย เพราะว่าคุณยังมั่นคงกับคนรักอยู่มันเลยทำให้เหมือนกับ พูดไปอย่างนั้นแหละแต่ใจจริงก็ยัง งอนไปก็งอนไปอย่างนั้นแหละแต่ใจจริงก็ยังอยากจะ มีเขาไว้อยู่ ก็เหมือนกับไม่ค่อยโรแมนติกไม่ค่อยเอาใจใส่คนรักเท่าไหร่เหมือนเฉยๆอ่ะ เพราะว่าคุณงอนไม่พอใจเขาอย่างเงี้ยนะ กับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นแม้กระทั่งจิตใจโลเลหรือผลประโยชน์เนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวเนี่ยยังมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่มันทำให้ยังตัดขาดกันไม่ได้ พอมีปัญหาก็มาปรับความเข้าใจกันมาง้องอนกันก็คืนดีกัน นะคะเป็นสถานการณ์ในช่วงมีนาช่วงนี้ไปจนถึงมีนาคม ส่วนคนโสดนะก็มีโอกาสได้ นะได้ครบนะในการพัฒนาต่อไปมีโอกาสเริ่มต้นนะเริ่มและเริ่มที่จะมีใครสักคนอย่างจริงๆจังๆโดยเฉพาะคนที่มาจากทางไกล นะคะ นะหรือคนที่เป็นแฟนกันอยู่ไกลกันก็มีโอกาสเดินทาง คุณอาจจะได้รับคุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์แน่นอนชาวสิงห์นะคะ กับคนรัก นะ ในบางท่านนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ อยู่ที่บุญ แต่ละคนด้วยนะคะ เราหองระแหงกันแต่ก็สามารถ อยากจะมา ขอคืนดีว่างั้นเถอะคนรักน่ะอยากขอคืนดีอยากปรับความเข้าใจเพราะเขาไม่สามารถที่จะลืมชาวสิงห์ได้อย่างแน่นอน นะยังรัก และไม่มีวันลืม นะ พอมันจะเหี่ยวหน่อยก็ รดน้ำมันก็เขียวขึ้นมาอีกเนี่ยความรู้สึกของเขามันไม่จบไปจาก ชาวสิงห์ง่ายๆนะ มันเป็นอย่างนั้นนะ สิ่งสำคัญที่สุดต้อง ควบคุมสติอารมณ์หน่อยนะคะ บางครั้งก็ดีบางครั้งก็ดุ <laughs> มันเป็นอย่างนั้น นะคนรักนะก็พยายามเข้าใจเขาหน่อย ปรับตัวเข้าหากันนะคะอดทน ชาวสิงห์ก็คิดนะเขาจะให้อะไรฉันเนาะ การเข้ามาของเขาครั้งนี้มันมายังไงอ่ะแปลกๆเนี่ยบางทีก็คิดนะแต่อย่างไรก็ตามนะมันเป็นความรู้สึกที่ดีที่มีให้กับคนรักอยู่ นะคะและคนรักก็มีความรู้สึกดีๆให้กับชาวสิงห์อยู่นะคะ โอเคนะสำหรับความรู้สึกของเขา นะในสถานการณ์ช่วงนี้ นะอย่าซีเรียสนะคะถ้าไหนไม่ชอบผ่านไป ส่วนคนที่ชอบกัน เหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ